สวัสดีครับ โอ้ย <coughs> ตอนนี้ก็ ถึงบ้านถึงหน้าแล้วครับผม กระต๊อบสั่งกระต๊อบใหม่มากครับ โอเคครับผมถือว่า ดีครับนั่งดีครับ กระต๊อบไม้ไผ่ครับผมไว้แต่นั่งเด่นนอนเล่นครับ แล้วก็นี่แหละครับผมกรงว่าจะใส่ เสลยใหม่ครับผม แต่ว่ากรงนี่เก่าแล้วครับ สี่ห้าปีแล้วมั้งครับ กรงนี้ เฮ็ดก็เฮ็ดแบบ บ่ยากเลยครับบ่เคลียร์หยังเฮ็ดของ เพิ่นให้มาดอกครับ กรงก็ได้ อันนี้แหละครับผมเชลย ยังบ่ทันได้เอาเข้าเดี๋ยว ขออนุญาตเอาเข้าครับผมสิเป็นจั่งใด แต่ว่าผมว่างามครับ นกตัวนี้ ก็งามงาม งามแบบผมนะครับบ่รู้ว่าสิ เป็นจั่งใด ใส่คือน้ำใส่หัวอาหารใส่หยังให้เรียบร้อยแล้วครับผม แป๊บหนึ่งครับขออนุญาต ปื้อออกซะ งานได้ ก็สิได้แต่ละตัว ต้องดีครับผมว่านกตัวนี้ อ่าละ ตัวผู้แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ ตะเกียบที่จัด เสียงคู่ก็ได้ยินครับบาย อยู่นำกันเฮา มา นี่ครับ นกตัวใหญ่ครับผม เบิ่งซอยเด้อครับเป็นจั่งใด เซียน อ้าวกล้องก็บ่โฟกัส บ่โฟกัสจังนั้น สี่กลุ่มพูน เอามา นกก็เมื่อยอยู่ครับผมขึ้นค้อนเนาะ ตัวนี้ก็ไปจอบหลายเที่ยครับแต่บ่ได้ไปต่อจักเที่ยครับผม มื้อนี้ได้โอกาสก็เลยลองไปตามลองเบิ่งครับเสียงดีครับนกตัวนี้ เรียกดี เบิ่งสนับปีกนะครับเป็นได ผมกำเขาเมื่อกี้ก็เลย หมุนตัวใหญ่ครับผมนกทรงดีตัวใหญ่ ครับรอจักสามสี่มื้อจั่งใดหรือว่าสิ บินดิ้นจนว่าหัวแตกหัวแตน เหลือตัวไม้อยู่อีกตัวหนึ่งครับผม ตอนนั้นค่าร่มจัด ค่าร่มจัดสุดยอดครับบักนั้น เรียกคำคู่คำแต่ได้ยินอีกตัวหนึ่งนะครับผม เสียงอ่ะ กลางลงครับ เสียง เสียงน้อยไปหากลางครับ เรียกคำคู่คำเหมือนกันครับผม ที่ได้ไปตามอยู่ครับ ลอง ลองไปตามลองเบิ่งอยู่ อยู่ใกล้ๆกับตัวนี้แหละครับผม ติดตัวนี้แล้ว มันค่อยอั่น มาขันครับผม ติดตัวนี้แล้วค่อยมาขันเรียกคำคู่คำคือกัน กินน้ำกินหยังเป็นแล้วค้อนสูงครับผม กรง กรงหน่วยนี่ แล้วค้อนสูงครับ ซึ่ง ซึ่งผมนี่บ่มักปานใดเลย ว่าสิแต่งใหม่เอาลงค้อนลงต่ำต่ำว่าซั้น ก็ทันได้เฮ็ด <laughs> ค้อนสูงครับ กรงเดี๋ยวเฮ็ดใหม่แล้วก็จั่งค่อยสิเปลี่ยนใส่ครับ อันนี้แหละครับผม เชลยตาแดงดีครับ นี่แหละอยู่นำกันเรา เป็นต่อปีหน้าตั่ว ตาสวดตาแดงดีอยู่ครับ ก็ทรงดีอยู่ ทรงปีกทรงหยังก็ถือว่าโอเคครับ ใส่ไปหมดเดียวหนึ่งก็ทรงเพลียแท้ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม เดี๋ยวนกเชลย หลังจากที่ย่างได้ครับ ย่างได้มาก็ ออกก็ได้ตัวนี้นะครับ ออกสองสามเที่ย ขอบคุณนะครับ เสียงนกต่อบัก หนองบัวครับ นกต่อตัวเก่งครับผม วงในใส่ได้ครับ มีขัดมีหนุนครับ ผ้าร่มมีครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมเลย เดี๋ยวผมเอาน้ำเอาหยังลงเบิ่งให้มัน ให้มันรู้ครับว่าน้ำอยู่หม้องนั้นหม้องนี้ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ